เดี๋ยวผมพาไปดู น่าจะราวๆ40 ปี อันนี้อร่อยมาก ลูกก็จะกลมสวยเหมือนกบชายน้ำแล้วก็กลิ่นหอมเนื้อแน่นไม่เละ ถ้าถังที่ เป็น
คนงานทีนึงก็ตั้ง10 กว่าคนอย่างต่ำ เนี่ยยอดแดงหมดเลย นี่ตัดขนาดตัดกิ่งเก็บนะ
ธรรมชาติ สมบูรณ์ลูกใหญ่หน่อย ไอ้นี่หวานเลย
เขียวๆก็หวานเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ลองเขียวไปแล้ว
โอ้
ใช่ที่เราเห็นเนี่ยพื้นบ้าน
อืม
ผมเปิดตัวขนุนพันธุ์พิเศษแล้วจะบอก
ครับ โอเค
ท้องตลาดรู้ไหมเท่าไหร่10 บาท
ว่าพื้นที่
ทานเป็นไหมคะ
นี่คืออาณาจักรป่ามะไฟ
อืม น่าเสียดายลูกมันร่วงหมดเลย สวนมันสวย
เอาลูกใหญ่ๆลองชิม
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่เนื้อหวาน ที่อื่นจะเปรี้ยวที่นี่จะหวาน ปีน เหยียบไอ้พวกนี้หลุด
อืม
แมลงคือแมลงอะไร
แมงวันทอง หวาน แต่ต้องห่อถึงจะได้กิน น่ากินอย่างนี้ทั้งสวนเลย
อืม
ดังนั้นน้ำก็จะหวานหอม นี่เป็นท่อน้ำใต้ดิน
อ๋อเหรอ อ๋อนี่บ่อบาดาล
เก็บต้นหนึ่ง
เราต้องเรียนเก็บ
ครับ
อันนี้เราต้องใช้คนงาน
นะแต่ว่า คุณสมบัติมันเวลาสุกแล้ว
แบบสวยๆใหญ่ๆ
ไม่รู้หรอกกิโล
ลูกนึง น่าจะเกือบกิโลนะมันได้ลูกใหญ่มาลูกนึงแล้วนอกนั้นก็จะ
เปลี่ยน
ไปถึงไหน เราไม่พอใจ
ส่งอยู่ตอนนี้ที่ส่งไปเดือนที่แล้วอยู่70 บาท แต่ว่าเราส่งถึงหน้าบ้าน ลูกค้าเลย
ได้ดูในเฟซคุณ
ครับผม
นี่สุดที่รัก
<laughs>
ไอ้ลูกแดง สุกแล้ว กองร้อย
อากาศดีเรา
ติด
อืมอืมอืม
โคนประมาณ8ต้นเล็กๆเสริมรากแล้วก็พอเขาติดดีแล้วเราก็จะตัด
อื ม
ลงไปปลูกเป็นต้นใหญ่
ลูกหนึ่งนี่ประมาณกี่โลครับเนี่ย
ไม่เกิน3 โลครับ
อืม
ไปเข้าแล้วก็ออกไม่ได้
ครับแล้วไม้ไผ่ที่เรา รอบๆต้นนี่คือยังไงครับ
เป็นไม้ไผ่ที่เราปลูกไว้รอบสวน ทั่วทั้งสวนเลยฮะไว้กันพวกสัตว์พวก แมลงไอ้พวก อะไรไฟพวกลมอะไรเงี้ย
ไอ้ต้นอันนี้คือประมาณอายุเท่าไหร่แล้วต้น
ต้นนี้ตั้งแต่ก่อนคุณพ่อเกิด
อืม
เฉลี่ยอายุก็เป็น100 ปีแล้ว
ครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณเกรียงศักดิ์ที่ปรึกษาของ สวนจิตนิยมนะครับ
ครับ
จาก กบชายน้ำที่ได้รับความนิยมกันนี่ ตอนนี้ราคา รวมแล้วลูกละเท่าไหร่นะตอนนี้
ก็ยังเท่าปีก่อนครับ 12,900 บาท ครับ
อืม ก็คือต้นหนึ่งนี่ก็รวมแล้ว
ก็ประมาณ300 ผลนะครับ
ฮ่าฮะ ครับผมก็หลังจากที่ สารกัมมันตรังสี
ครับ
ที่ เผยแพร่ที่ปราจีนบุรีเนี่ย
ครับ
ในส่วนของ ทางสวนที่มีการ สั่งกันในระบบไหนบ้างครับ ในที่สวนจิตนิยม
ก็ ส่วนใหญ่จะตามเพจแล้วก็ตามเอเย่นเช่นพวกกลุ่ม The Mall Group แล้วก็ 7-Eleven อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เว็บไซต์ ทาง โซเชียลมีเดียอะไรต่างๆครับ
อืม ครับ มีผลกระทบยังไงบ้างครับได้รับยังไงบ้างครับผม
เรื่องสารกัมมันตรังสีใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ ตัวซีเซียมเนี่ยก็เป็นเรื่อง กำลัง เขาเรียกว่า Talk of the Town ของจังหวัดปราจีนบุรีเลยนะครับเพราะว่าส่งผลกระทบทั้งการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่อง การส่งออกรวมทั้งเรื่องของพืชผักผลไม้ต่างๆที่ ลูกค้ากลัวว่าจะ มาปนเปื้อนตัวสารตัวนี้สิ่งสำคัญเลยผมก็คืออยากให้ ทางหน่วยงานภาครัฐ ออกมาชี้แจงแบบเป็นรูปธรรมให้ความเชื่อมั่นต่อประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติอะไรต่างๆอย่างชัดเจนเพราะว่าสื่อทางภาครัฐเนี่ยก็จะ เป็นสื่อที่เขาเรียกว่ามีประสิทธิผลที่สุดในการที่จะทำให้ คนเนี่ยเชื่อมั่นว่ามันไม่กระทบ มันมีผลวงแคบแค่ไหนหรือกว้างแค่ไหนนะครับแล้วก็มันจะกระจัดกระจายไปสู่ในพื้นที่ต่างๆรวมถึงส่งผลกระทบต่อร่างกายมนุษย์และพืชผักมากแค่ไหน ตรงนี้ต้องรีบออกมา เหมือนกับว่าชี้แจงประชาสัมพันธ์ออกมาอย่างรวดเร็วที่สุดครับเพราะว่าถ้ามันเกิดผลกระทบแล้วเกิดความขาดความเชื่อมั่นไปเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมันแก้ไขยากอย่างเช่นผลไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาcancel order การที่ลูกค้าจะกลับมา repeat หรือมา คืนออเดอร์ซ้ำเนี่ยในปีนี้ก็ถือว่ายากแล้ว แล้วก็การที่จะ มาในปีถัดๆไปก็ยังเป็นที่ต้องนั่งคิดกันอยู่อีกว่า มันมีความเชื่อมั่นแค่ไหน แต่ถ้าเราสื่อสารแล้วก็ให้ความชัดเจนกับเรื่องนี้ อย่างรวดเร็วไม่ให้เกิดการ cancel order ไปเนี่ย ก็จะเป็นผลดีอย่างยิ่งครับ
ครับลูกค้า ของที่สวนนี่ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติ
ก็มีทั้งสองกลุ่มครับ มีทั้งกลุ่มชาวต่างชาติชาวจีน ชาวยุโรป แล้วก็ลูกค้าไทยด้วย ปัจจุบันก็ประมาณ 50-50 ครับ
ครับผมมีการสอบถามในเรื่อง สาร C137 ยังไงบ้างไหมครับ
ครับ ตัวเราเองเนี่ย ก็ต้องเหนื่อยหน่อย การตอบคำถามกับลูกค้า โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าในไทยเนี่ยที่เป็นตัวแทนเป็นเอเย่นเราในการที่จะ ส่งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะได้รับคำถามจากกลุ่มของลูกค้า มาไม่เว้นแต่ละวันเหมือนกันครับอันนี้ของเราเองก็ต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนในการที่จะตอบลูกค้าให้เกิดความสบายใจว่า มันไม่ส่งผลกระทบหรือไม่ส่งผลต่อเนื่องระยะยาว ที่จะเป็นปัญหาต่อเขาในการบริโภคนะครับ ก็เหนื่อยอยู่ครับช่วงนี้ ต้องตอบคำถามแทบทุกวันครับ
ครับผมอยากจะให้ทางภาครัฐเนี่ย รับรอง มาตรฐานหรืออะไรยังไงบ้างครับผม
ด่วนเลยก็คือ ออก แถลงการ ชัดเจน ต่อสื่อมวลชนนะครับว่า ขอบข่ายของการเกิดการปนเปื้อนเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนหรือไม่เกิดการปนเปื้อนแล้วก็ สองก็ออกเป็นหนังสือ ในการชี้แจงนะครับมี ลายเซ็นหรือมี คำยืนยันจากหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องอย่างเช่นปรมาณูเพื่อสันติอะไรเงี้ยออกหนังสือมี คำชี้แจงยืนยันมา หรือถ้าเกิดมันเกิดการรั่วไหลจริงมันอยู่ในขอบเขตแค่ไหนรัศมีเท่าไหร่ในปริมาณเท่าไหร่ที่เรายอมรับได้หรือไม่อย่างนี้ครับก็จะส่งผลดีในระยะยาวสำหรับทั้งจังหวัดเราแล้วก็ประเทศเราด้วยครับ
ครับผมครับผม ในยอด ของ ทุเรียนตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
เจอปัญหาหนักๆหลายอย่าง ทั้งในเรื่องแรกเลยก็คือ ตอนผลผลิตออกมาแล้วยังเป็นดอกอยู่ก็เจอ ลมฝน ในการกระหน่ำลงมาหลายรอบทำให้ดอกในการผลิตผลเนี่ยในรุ่นแรกซึ่งเป็นรุ่นที่เยอะที่สุดเนี่ย ก็หลุดร่วงไปปริมาณมาก แล้วอย่างตัวกบชายน้ำเองเนี่ยปีนี้ก็ยังดีที่มีออกรุ่น2รุ่น3มาให้ แต่ว่ามันก็จะให้ผลผลิตล่าช้าออกไปเป็นเดือนเหมือนกันนะครับก็มีผลกระทบเยอะนะครับ เจอโควิดมาแล้วก็มาเจอดินฟ้าอากาศแล้ว หลังจากดินฟ้าอากาศแล้วถ้าเราเจอปัญหาซีเซียมเนี่ยเรา ยังแก้ไม่ทันอีกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่เป็นปัญหาระยะยาวของ ไม่ใช่แค่เกาะพงมันไม่ใช่แค่จังหวัดเรานะครับถ้าเรื่องนี้มันข่าว ไปทั่วโลกเนี่ย ซึ่งสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็มี fake เยอะ นะครับแล้วยิ่งข่าว fake เนี่ยก็ยิ่งเป็นข่าวที่แพร่กระจายได้ไวเพราะว่ามันเกิดความตื่นเต้นเร้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องนำเอาความจริงเนี่ยเข้ามาแก้ไขข่าวให้ทันเวลาครับ
ครับผม ทุเรียนของเราเนี่ยยังไม่มี cancel
ยังครับยังไม่มี cancel แล้วก็สวนของเราก็ยังอยู่ไกลจากแหล่ง ที่เกิดเหตุ พอสมควรซึ่งจริงๆตามที่ทราบข่าวมาเนี่ยถ้าปริมาณ ซีเซียมอยู่ขนาดเนี้ยมันก็ส่งผล ถ้ามันรั่วไหลจริงนะครับก็ส่งผลในรัศมีไม่น่าจะถึงสวนเราครับหรือถ้ามาถึงจริงก็เหลือปริมาณน้อยมากซึ่งร่างกายแล้วก็ต้นไม้อะไรเนี่ยก็ช่วยขจัดทิ้งได้ทันไม่ส่งผลกระทบอะไรมากมาย นะครับมันก็อยู่ที่ว่าข่าวที่ออกมาชัดเจนว่าปริมาณที่แท้จริงเขาเนี่ยถ้าเป็นทางการมีการยอมรับ ออกเอกสารมาชัดเจนว่าเท่าไหร่ แล้ววงรัศมีในปริมาณเท่านี้ มันส่งผลกระทบไกลแค่ไหน เราก็จะยิ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับ นักลงทุนให้กับประชากรต่างๆรวมทั้ง สร้างความเชื่อมั่นให้กับเศรษฐกิจโดยรวมได้เป็นอย่างดีครับ
ครับขอบคุณครับชื่อของพี่ครับผม
ครับ
ชื่อพี่
ก็ผมเกรียงศักดิ์บุดมศิลป์ครับ สวนจิตนิยมครับ
อายุเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
อายุตอนนี้ก็55แล้วครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับผม
แค่นี้ก็รู้แล้ว